เด็กชายถูกกวางเรนเดียร์ทำร้าย เขากลัวมากและรีบลุกขึ้นวิ่งหนีไป กวางเรนเดียร์ไล่ตามเด็กชาย ในขณะวิ่งหนี เด็กชายเห็นต้นไม้ข้างหน้าจึงปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว กวางเรนเดียร์แทงเขาของมันเข้าต้นไม้ ออยากกอูให้เด็กชายปีนลงมา เด็กชายเห็นลูกศรของนักล่าบนหลังกวางเรนเดียร์ เด็กชายกระโดดลงและอยากจะดึงลูกศรเพื่อช่วยกวางเรนเดียร์ เขารวบรวมความกล้าก้าวไปข้างหน้ากวางเรนเดียร์ กลั้นหายใจแล้วบอกว่าฉันจะไม่ทำร้ายคุณ เด็กชายแตะลูกศร กวางเรนเดียร์กระโดดขึ้นทันที ลูกศรกำลังจะได้เอาออกมา กวางเรนเดียร์รู้สึกเจ็บมาก ตอนนี้เด็กชายหยิบหิมะกอหนึ่งเทบนแผลแล้วคายลูกศรออกมา กวางเรนเดียร์รู้ว่าเด็กชายช่วยชีวิตมันไว้ มันจูบเด็กชายเพื่อแสดงความขอบคุณ มันยืนนิ่งและมองดูเด็กชายที่ค่อยๆเดินจากไป เด็กชายไม่รู้ว่าเขาไปถึงที่ไหน เด็กชายหันไปมองกวางเรนเดียร์ตัวนั้น กวางเรนเดียร์ยังไปตามเด็กชายเสมอ เด็กชายเดินไม่ไหวแล้วจริงๆในเวลานี้ กวางเรนเดียร์คุกเข่าลงบนพื้นเพื่อให้เด็กชายขี่หลังมัน มันพาเด็กชายวิ่งผ่านเนินเขา แล้วถึงตีนเขา เห็นภูเขาหินที่หลับไหลมานับพันปี ขึ้นอยู่กับเส้นทางในแผนที่ เด็กชายเข้าไปในช่องเขาใหญ่ แต่จะไปยังไงก็มีแต่หิมะอยู่รอบตัว ทันใดนั้นเขาก็พบมีดของพ่ออยู่ไม่ไกล เด็กชายรีบวิ่งมาก็เห็นมีดแต่ไม่เห็นพ่อ เด็กชายสิ้นหวังมาก เด็กชายบ้านอนอยู่บนหิมะ อากาศรอบๆเหมือนจะเย็นลง ในเวลานี้มีคนแปลกหน้าสองคนเข้ามา นั้นเป็นชายชราและเด็กหญิงตัวเล็กๆ ชายชราวางมือบนหน้าอกของเด็กชายและผลักออกอย่างแรง เด็กชายตื่นขึ้นมาทันที เด็กชายบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่เหรอ นี่คือที่ไหน ชายชราบอกว่าเด็กชายไม่ควรมาที่นี่ ที่นี่อันตรายมาก ผมมาที่นี่เพื่อตามหาพ่อของผม แต่ที่นี่หิมะตกหมด ชายชราดอกเด็กชายต้องภาวนาด้วยใจ หลังจากนั้นหมู่บ้านลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้น หมู่บ้านที่สวยงามเช่นนี้เต็มไปด้วยอันตราย เด็กชายเพิ่งมาถึงหมู่บ้านก็ถูกขังอยู่ในกรง มีสัตว์ประหลาดอยู่เบื้องหลัง สัตว์ประหลาดจับตัวเด็กชาย เมื่อเด็กชายกำลังจะเป็นมื้อเที่ยงของสัตว์ประหลาด ทันใดนั้นมีนางฟ้าตัวน้อยปรากฏตัวขึ้นและยื่นใบไม้ให้เด็กชาย เด็กชายเอาใบไม้เข้าปากสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดล้มลงกับพื้นทันที สัตว์ประหลาดยังไม่ยอมแพ้ มันจ้องมองไปที่เด็กชาย ในตอนนี้นางฟ้าตัวน้อยก็แสดงพลังออกมาทันที เธอจับมือเด็กชายบินตรงขึ้นไปบนฟ้า ช่วยเด็กชายพ้นจากอันตราย ทั้งสองอยากจะขี่กวางเรนเดียร์หนีไป แต่ถูกทหารค้นพบ ทหารรีบรุมล้อมพวกเขา ในเวลานี้ นางฟ้าตัวน้อยโยนจุดพลุดอกไม้ไฟขึ้นฟ้า ดอกไม้ไฟระเบิดบนท้องฟ้า ดอกไม้ไฟหลากสีทำให้ทหารตกใจ กวางเรนเดียร์กระโดดขึ้นและหนีจากการล้อมของทหาร มันวิ่งไปที่ประตูหมู่บ้าน เห็นว่าประตูหมู่บ้านกำลังจะปิด นางฟ้าตัวน้อยกระโดดขึ้นไปขวางวงล้อด้วยดอกไม้ไฟ พอเธอหันไปมอง พวกทหารก็ทันแล้ว นางฟ้าน้อยไม่มีเวลาคิดมาก เธอรีบดึงพลุออกมา เธอตะโกนสุดเสียง บอก็ให้พวกเขาหนีไป กวางเรนเดียร์กระโดดขึ้นผ่านประตูหมู่บ้านด้วยเสียงพลุระเบิดประตูหมู่บ้านก็ปิดลงเด็กชายมาที่ป่าลึกเห็นสาวน้อยถูกขังอยู่ในกรงเหล็กเด็กชายได้ยินเสียงก็เลยเดินไปดูทันใดนั้นมีลูกศรเล็งไปที่หลังของเขานักล่าถามว่าเด็กชายเป็นใครมาที่นี่เพื่ออะไรเด็กชายบอกว่าเขาไปตามหาพ่อการสนทนาระหว่างทั้งสองก็ดึงดูดความสนใจของผู้อื่นในฝูงชนเด็กชายเห็นพ่อของเขาพ่อกับลูกที่ห่างกันหลายปีก็วิ่งมากอดกันเด็กชายอยากหายโตพ่อปล่อยเด็กหญิงที่ถูกขังอยู่ในกรงแต่คนอื่นไม่เห็นด้วยคุณพ่อบอกว่าอย่าทำร้ายลูกชายเขาจะไม่ปล่อยให้ลูกทำเรื่องวุ่นวายดังนั้นคุณพ่อจึงแกล้งผูกลูกไว้กับต้นไม้รอจนดึกเมื่อทุกคนหลับหมดแล้วคุณพ่อแอบไปแก้มัดให้ลูกชายและเปิดกรงเหล็กเพื่อช่วยเด็กสาวแต่น่าเสียดายที่ถูกนักล่าค้นพบพวกเขาวิ่งมาที่ไหนพวกนักล่าก็ไล่ตามมาทีหลังเด็กชายวางมือบนหลังกวางเรนเดียร์จู่ๆก็มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกวางเรนเดียร์บินสูงขึ้นไปเพราะคุณพ่อที่นั่งอยู่ข้างหลังหนักเกินไปกวางเรนเดียร์บินขึ้นแล้วลงไปในตอนนี้ข้างหน้าก็ปรากฏหน้าผาในสถานการณ์อันตรายคุณพ่อตัดเชือกแล้วก็ตกลงไปที่หน้าผาพ่ออย่าทำอย่างนั้นเด็กชายเสียใจมากหลังจากพาเด็กสาวกลับไปที่หมู่บ้านทุกคนในหมู่บ้านก็ปรบมืออย่างมีความสุขเพื่อขอบคุณเขาพ่อแม่ของเด็กสาวมอบไจโรก้อนโตให้เขาพรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสทุกคนในหมู่บ้านต่างยุ่งกับการเตรียมของขวัญคริสต์มาสมีไจโรม้าไม้และช็อกโกแลตเมื่อเด็กชายขี่กวางเรนเดียร์ถือของขวัญและกำลังจะจากไปจู่ๆไม้กายสิทธิ์ของผู้ใหญ่บ้านก็สว่างขึ้นห้อยเด็กชายคว่ำลงจากต้นไม้จี้ที่แม่ให้เขาก็หลุดออกมาผู้ใหญ่บ้านเห็นจี้ก็รีบไปพอหยิบขึ้นมาก็เห็นว่ามันดูเหมือนจี้ของเธอเลยผู้ใหญ่บ้านตกใจมากเธอค่อยๆปล่อยเด็กชายลงไปเด็กชายสงสัยมากผู้ใหญ่บ้านถามเด็กชายว่าเขาได้จี้นี้มาจากไหนนี่คือแม่มอบให้กับเขาปรากฏว่าแม่ของเด็กชายเป็นเพื่อนสนิทของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านจึงปล่อยให้เด็กชายไปเด็กชายวิ่งไปหาพระราชาตอนกลางคืนเขาแอบไปมอบของขวัญให้เด็กๆอย่างเงียบๆเมื่อเด็กๆตื่นขึ้นมาเห็นของขวัญแล้วใครๆก็ยิ้มวันนี้เป็นวันคริสต์มาสปีละครั้งอันที่จริงซานตาคลอสไม่ใช่ชายชราซานตาคลอสเป็นเด็กชายวันหนึ่งพระราชาบอกว่าในที่ที่ห่างไกลมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสมบัติอยู่ที่นั่นใครสามารถนำสมบัติกลับมาได้พระราชาจะตอบแทนให้เขาพ่อของเด็กชายถูกล่อลวงจึงขอให้พี่สาวดูแลลูกชายแทนเขาจากนั้นทีมนักสำรวจผู้กล้าหาญก็ออกเดินทางคุณพ่อเพิ่งออกไปเด็กชายก็ถูกพ่อไล่ออกจากบ้านทันทีเด็กชายถือแผนที่ที่แม่ทิ้งไว้แล้วออกเดินทางตามหาพ่อปีนภูเขาหิมะข้ามป่าลึกเกือบจะเสียชีวิตและเกือบจะตกลงไปในท้องสัตว์ประหลาดในที่สุดผู้ใหญ่บ้านเห็นสร้อยในคอของเด็กชายจึงปล่อยเขาไปชาวบ้านในหมู่บ้านมอบถุงของขวัญใบใหญ่ให้เด็กชายและเด็กชายก็นำของขวัญมาให้เด็กๆนี่คือเรื่องราวในวัยเด็กของซานต้านะครับ